ตังรวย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  ชิตังเมป้องรวย รวย ชิตังเมป้องรวย
กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Seeker Gamer นะครับวันนี้เราไม่ได้ถ่ายคลิปกันนานเลย คือต้องเรียนนะครับ แล้วก็ ทำงานอะไรอีกก็ไม่ได้เล่นกันเยอะเลย สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาแจ้งเตือนถึง เรื่อง ถ่ายคลิปพาลาดินนะครับ เราจะมาถ่ายคลิปพาลาดินกัน โดยว่าเราจะ cast ใน Steam นั่นเองนะครับ โอ้โห แต่ยังจะไม่ cast Dead by Daylight นะครับ เพราะว่าอาจจะมีกระตุกนะครับ frame rate นี่ 30-20 นะครับ โอเค ก็วันนี้อาจจะยังไม่ถ่ายคลิปกันแล้วกันนะครับ ก็ โอ้อะไรกำลังจะแหลกขนาดนี้ใจเย็น นะครับ ก็เดี๋ยวยังไง cast Paladins หรือ Overwatch ก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ก็มี Overwatch แล้วในนั่นนับในค่ายเกม Blizzard นั่นเอง ของ Overwatch นะครับ ผมก็มีได้แหละเกม Overwatch อะนะ แต่ก็อยากที่จะเล่นอยู่นะครับ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ก็ ตอนนี้ก็คืออยากจะมานั่ง cast เกมเอาไว้ที่หลัง ส่วนที่เหลือก็ค่อยไปทยอยเก็บ โอเค ติดตรงนี้ โอเคครับ ไปตรงนู้น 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 เชื่อ เป็นไง เป็นไง ไปหาไก่ ไปหาไก่ เชื่อเดี๋ยว ดูไก่น้อย ก็อาจจะไม่มีเพลงประกอบนะครับ อาจจะมีบางช่วงอะที่แบบต้องใช้ วิจารณญาณในการรับชมเอ้ย เอ้ย ตาย โดนแดกไป เดี๋ยวเราจะอยู่ให้ห่างกว่านี้ครับ แล้วเราก็จะเข้าไปในนั้นกันนะครับ เนี่ยเข้าไปในนั้น โอเค เข้าเลย ชแวบเป็นไงกันบ้างครับ ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าใครวะ ใครวะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ตาย
Fuck you, fuck You.